สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะ มาแชร์เทคนิค การทำ จอโน้ตบุ๊ก2จอ ให้เป็นจอหลักและจอสำรองทำยังไง มาดูกันครับ เห็นไหมตอนนี้ อันนี้จอหลักอันนี้จอสำรองเหมือนกัน แต่สีอันนี้จะซีดหน่อยเพราะว่าเครื่องมันเก่า เดี๋ยวผมจะเปิดโปรแกรม Live TikTok Studio ขึ้นมาอย่างนี้ ทีนี้ผมก็จะเอาตัวนี้มาไว้ เป็นจอ สำรองนี้ไปทางนี้ ลากกลับคืนมา ไว้ฝั่งนี้ ปั๊บ สมมติว่าผมจะเอาเนี่ยกลับขึ้นไปไว้ดูฝั่งนี้เป็นจอสำรอง คลิกให้เต็มจอ ปึ๊บมันก็จะมาอยู่ฝั่งนี้ทีนี้ฝั่งนี้ผมก็จะเปิดPUBG จึ๊บขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นจอสำรองนี่จอหลัก นี่ไว้ไล่ เดี๋ยวไอ้จอนี้ มันก็จะมาขึ้นทางนี้ เห็นไหมขึ้นแล้ว วิธีทำยังไง เริ่มกันเลยปิดนี่ก่อน ปิดไปก่อน จึ๊บ อันนี้ดึงกลับมาก่อน ปึ๊บ ย่อลงมากัน วิธีทำนะครับก็ เบื้องต้นคลิกขวา คลิกขวาปึ๊บตรงนี้นะ ตั้งค่าการแสดงผลจึ๊ก ทีนี้ มาคลิก ตรงนี้ระบบปั๊บ เราก็เลื่อนลงมา มาดูตรงนี้ลักษณะ คุณลักษณะเพิ่มเติมนะครับนี่ตรงนี้ คลิกคลิกคลิกตรงนี้กดปุ๊บ ทีนี้เราเลื่อนลงมามาดูว่ามันมีตรงนี้ไหม จอแสดงผลไร้สาย ถ้ามีก็ถือว่าเครื่องใช้ได้นะครับ ก็ปิดไป ทีนี้ เรามาดู Wi-Fi ที่เราเชื่อมต่อครับนี่ Wi-Fi ก็ต้องเป็น Wi-Fi เดียวกันนะเครื่องนี้ มาดู Wi-Fi ก็ต้องเป็น Wi-Fi เดียวกันนะครับ IP Time 5G ปึ๊บเหมือนกันปึ๊บ ทีนี้ ก็ มาทำเครื่องนี้ มาคลิกขวา คลิกขวาตัวนี้กับป้า การตั้งค่า หน้าจอจึ๊กขึ้นมาปึ๊บแล้วก็คลิก ระบบแล้วก็มาเลื่อนลงมา ให้มาดูตรงนี้ก่อนนะ นี่ตรงนี้ การฉายภาพมายังเครื่องนี้นะครับ คลิกเข้าไป นี่ตั้งค่าเนาะถ้าบางคนมันปิดอยู่ บางคนปิดนี่ปิดแล้วก็ต้องเปิด เปิดปึ๊บมาขึ้นมันก็เป็นชื่อ เชื่อมต่อไร้สายตรงนี้เนาะเป็นชื่อนี่เครื่องนี้ปั๊บโอเค ปิด ทีนี้พร้อมแล้วที่นี่ ไฮไลท์สำคัญไฮไลท์สำคัญ ก็ มาคลิกตรงนี้แล้วเอาเมาส์ เลื่อนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลื่อนขึ้นมาจะมี เลื่อนเลื่อนเลื่อนจึ๊บ เรากดตรงนี้นี่กดแป้งจึ้ง ปึ๊บมันเจอแล้วมีชื่อคอมเครื่องนี่ ทีนี้ก็กดเข้าไปปัง ไม่เงียบแต่ละ ไอ้นี่เงียบ เกิดอะไรขึ้น <laughs> เป็นอะไรเนาะ เกิดอะไรขึ้นคลิกใหม่สักรอบนึง ปึ๊กเกิดอะไรขึ้น ปึ๊บ เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาดูอีกรอบ ปึ๊บ เฉพาะครั้งแรก เอาเป็น ทุกครั้งที่เชื่อมต่อ จึ๊ก อันนี้ว่าไง ยกเลิกก่อนลองใหม่ลองใหม่ ไม่เข้าปึ๊บ สแกนสแกนก่อน จึ๊ก นี่มันก็จะเด้งมานี่ เองก็มา อนุญาตครั้งเดียวแล้วก็กดตกลง มันจะให้ใส่รหัส เองก็เอารหัสตรงนี้มาใส่ตรงนี้ จึ๊ก อะไร538759เฮ้ย5578 759 58กดเชื่อมต่อ จึง ฮึบมาดู ครับ เห็นไหมนี่ สองจอเหมือนกันจอหลักนี่จอสำรอง เห็นไหมมาแล้ว ง่ายๆเองนะลองไปทำดูนะ ที่นี่ก็ลองผมจะลองโปรแกรมนี้ขึ้นมา เปิดหน้าเต็มหน้าจอปึ๊บผมจะไล่ นี่กำลังจะไล่เกมให้เพื่อนๆได้ดูได้ดิ วิธีทำ ผมก็จะลองเอาใหญ่ไป มาอยู่จอนี้จึ๊ก จอนี้ สมมุติว่ามันล้น มันไม่เต็มจอ เราก็ลองมาคลิกตรงนี้อีกทีนะเพื่อนๆเด้อ นี่มาคลิกตรงนี้ แล้วก็คลิกอีกสักรอบหนึ่งมันจะเต็มจอพอดี เห็นไหม เต็มจอ ซึ่งมาเลื่อนกลับ เลื่อนกลับมา จึ๊ก มาอยู่จอนี้ ก็เลื่อนมาอยู่จอนี้ เลื่อนไป เลื่อนมา เลื่อนมา เลื่อนไป สนุกดีจังดี เออ ปึ๊บ ทีนี้ผมก็จะลองไล่เกม เกม PUBG ให้เพื่อนๆได้ดู ใครเห็นก็เปิด เป็นไงเพื่อนๆ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ หรือใครกำลังจะลองไล่ ลองเล่นเกม หรือว่ามีโน้ตบุ๊กเก่าๆ ไม่ต้องซื้อจอใหม่ ก็ลองทำอย่างนี้ดู คลิปหน้าจะมาสอนวิธีเชื่อมจอไปใส่โทรศัพท์เป็นจอสำรอง เดี๋ยวมาติดตามดู ฝากคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ